กันแม่
ครับ
เบนรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ขึ้นคอนเสิร์ตน้องๆเอามีไมค์ให้คุณแม่หน่อย
อ๋อ ลูกสาวบอกว่าพูดเป็นไหมเนาะ
เออถามคุณแม่เลย
จริงๆแม่ก็พูดไม่เป็นเหมือนกันค่ะ แม่ก็ดีใจที่ได้มา
ค่ะ
อะไรนะ
ร่วมงานกับลูกค่ะ
อ้าวแม่พูดลูกสาวเหรอ กำลังจะให้คนดูทายแล้วว่าใครเป็นบ่าวใครเป็นสาวว่าแม่เฉลยแล้ว
คุณแม่เมื่อกี้ได้ดูคลิปแล้วใช่ไหมคะที่แม่ต้นพูดคุณแม่เบนรู้สึกยังไงบ้างคะ คลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
พูดว่ายังไงคะ
นี่ไงเริ่มต้นใหม่ มันเริ่มใหม่ ขอโทษขอโทษ
ไอ้ฉันชอบแม่เบนแม่เบนเหมือนฉันเฮ้ยเขาพูดอะไรกันวะเขาพูดอะไร
ขอโทษ ให้งั้นให้คุณแม่ต้นถามเลย
โดนอำโดนอำ
ต้นอ้ำเหรอฮะ
โดนอำครับ
ค่ะ ก็อยากถามแม่เบนนะคะว่า
ถามดีๆนะ
เฮ้ยเอาแล้ว
แล้วผมพูดแทนดีกว่า ก็ประมาณว่านะแม่นะประมาณว่า
ให้แม่เขาถามกันเอง
แกพูดไม่เป็นไง
ทั้งอยากถามทั้งอยากขอแบบยังไง
ฟังก่อนสิ
อปัตติเยอปัตติเทเทนาอปัตติขาอปัตติเทเท โอ้เพลงนี้ก็เต้นเหรอ เฮ้ย
แม่จะขออะไรแม่จะขออะไรฟังแม่ให้จบแม่จะขออะไร
ยังไงครับ ค่ะ
ขอว่า อย่าให้แม่เบนเรียกแพงแค่นั้นแหละค่ะ
ต้องคุยเรื่องนี้ต้องคุย
เอาล่ะพวกเราโอ้ย
ใครมีมะกรูด
แม่กำลัง
ใครมีมะพร้าว ใครมีลำไย ใครมีแล้วก็
ไม่ใช่งานแต่ง
โอเคโอเค
แค่งานมั่นเฉยๆ อันนี้แซวเล่นแซวเล่น
แซวเล่นแซวเล่นนะคะ
แม่อุ้ยแม่มีอะไรจะตอบฮะแม่ไม่เอาไม่มี
ไม่
อะไรฮะ
แม่กำลังจะพูดว่าไม่รู้ว่าแม่ต้นขออะไรค่ะ
เขาพูดถึงสินสอดแม่
ใช่ค่ะ
อะ
สินสอด
ต้องไปเคลียร์กันหน่อย
แพงไหมแพงไหม
สินสอดใครคะ
แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวค่อยไปขยายกันหลังบ้านดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไปขยายกันหลังงานหลังงาน
ตอนนี้หน้านุ๊กแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ย